ไอ้หนุ่มลงมาดิ อ่า
อ้าว
เฮียตัวเลือนตัวเลือนเมืองแฟมชิดขวากันเลย
เลยนะครับ
ชิดขวานิดนึงครับชิดขวากันเลยชิดขวากันเลยอันนั้น500 500จบแค่นี้
อะไรก็
นี่เนี่ยยื่นมาทางหน้าต่างอ่ะ
300
โอเคโอ้โอเคถือเอาไม่เป็นตังค์เข้าใจอยู่
ไหนพี่ไปไหน
รอสอนอเลยกูไปไล่ดูเคสหลังสอนอเลย
ได้
เดี๋ยวไล่เคสไปด้วยเหรอพี่
ไม่ธรรมดาน้องพี่ตัวตึงอุ้ยเจอข้างหน้าเคสหนึ่งนะ หลังสอนอใครจะมา สองคันเลยสองคันเลยมาหน่อยมาหน่อยดิเปิดไซเรนอยู่หลังสอนอสองคันเลย มีผ่านแล้วคันหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด
เปิดไฟรถไงครับเนี่ย
9 10 12 15เวลามึงละ
อะไรครับ
แตกหนึ่ง เอ้าพี่บ่าว รถหมุน
ได้
เยิ้มจะไปไต่อีกแล้วโอ้ ไต่ลงไปแล้ว
ไอ้ไม่ใช่พี่เฉยอยู่ไหน
หลังสนอเนี่ย
พี่ไม่เห็น
มันไต่ลงไปแล้ว <laughs> โอ้โหรถ นี่รถเรากึ่มไปถึงขั้นนี้แล้วเหรอวะ
สีอะไรพี่รถสีอะไร
สีน้ำเงินนำสอง
ส้มป่ะพี่
สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน มันไม่กลุ่มจริง 21 18
แรกเลยพี่
สองส้มเต็มยังครับ
ครับยิงได้เลยยางครับเลยหนึ่งคัน
ไม้สามครับผม
ข้างหน้าเลย
ปืนก็มี
ลงมาป่ะพี่
ลงไฮเวย์ลงไฮเวย์ไปแล้ว
พี่ไฮเวย์
ไปเติมไป
เฮ้ยมารับสอนอหน่อยพี่
What the
มีการแต่งตัว อยู่มันก็เปลี่ยนเองอุ้ยอุ้ยพี่
อ้าว ไม่เปลี่ยนอะไรตรงนู้นล่ะไม่เปลี่ยนทำไมตรงนู้นทำไมล่ะ
กดผิดชีวิตเปลี่ยนพี่
ไปเปลี่ยนไปบวก5เวทีแล้วรู้เขาว่าไงบ้าง
อะอะไรพี่
ไม่กดเล่นกันทำไมประมาณ
2สีส้มติดคดีนะครับ
เปลี่ยนชุดไม่ได้ เอามันอยู่นี่มันอยู่นี่ตะวันวิ่งเข้าไป หน้าเคาน์เตอร์หมอ
ไอมีนตะวัน
เจอ32สีส้มครับ
ไอมีนตะวัน
ไปทางรถ
ครับกดผิด
กำลังไปครับ
ไอ้ตำรวจเหรอ
ปรับอันนี้ปรับอันนี้เจ๊แบงค์ปรับอันนี้ค่าเปลี่ยนชุดสัก10,000อ่ะ
โอ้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 
มันไปกดเปลี่ยนชุดเล่นที่ไอ้นั่นน่ะ
5,000 5,000ได้ไหม5,000ได้ไหมล่ะ
10,000หน้าเวที
โอเค
เจอ32สีส้ม
เปล่าอะไร
ไหน
อยู่ตรงสี่แยกใกล้ๆกับสอนอครับ
หน้าเวที
ใช่ครับ
ไปหน้าเวทีป่ะไปหน้าเวทีป่ะ
โอเค
ผมหน้าโดนปรับเลยเห็นไหม ผมหน้านี่แหละ มันก็ต้องความผิดอุ้ยนี่ต่อยเจ้าหน้าที่แล้วนี่มาเลย1,000โอ้ยใส่หน้ากากใส่หน้ากากมึงไปจับดีนั่นไหนหน้าหมีอ่ะ
ใส่หน้ากากพี่เขาใส่หน้ากากครับ
มึงขึ้นมาก่อนเดี๋ยวค่อยจับ แล้วกูต้องจับได้นี่ว่า
เอ้า
ไอ้หนุ่มลงมาดิ โอเคมึงไม่ลงได้ไล่มึงเอง
ครับอ้อย
ลงมาลงมาลงมาเลยลงมาเลย
ครับบอกเขาเลยพี่
อ่า เฮียตัวเลือนตัวเลือนเมืองแฟมขึ้นมาดิ
ยิงยางเลย
จะมาใส่หน้ากากที่โรงพยาบาลครับเนี่ย
อะไรครับ
ทำไมใส่หน้ากากทำไม
เพื่ออาบน้ำเสร็จครับ
ไม่มีอาบน้ำเสร็จครับแล้วทำไมไม่ต่อตั้งแต่
ไฟเขียวแล้วครับไฟเขียวแล้ว
แล้วทำไมไม่ต่อตั้งแต่ห้องน้ำครับจอดกันเลยผมเปิดไซเรนละจอดเลยจอดเลยชิดขวากันเลยชิดขวาเลยครับชิดขวากันเลยชิดขวากันเลยก่อนที่มันจะกลายเป็นคดี
ทำร้ายประชาชนเลย
ก่อนที่มันจะกลายเป็นคดีไม่ให้ความร่วมมือครับจอดนิดนึงจอดนิดนึง
จอดนิ่งๆครับชิดขวา
รู้ไหมครับปรับมันแพงนะการปกปิดใบหน้าในพื้นที่สาธารณะมึงไม่ใช่ตำรวจมึงอย่าเพิ่งพูด
อะไรครับขอแบบขี่อะไรครับดูชุดด้วย
เอาไม่ดูชุดอันนั้น500 500จบแค่นี้
อะไรก็
นี่แหละยืดมาทางหน้าต่างอ่ะ
ผมถอดแล้วครับ
ก่อนแบบขี่ลงมาแบบขี่ ลงมาดูแบบขี่
กันครับ500เดียวกันไม่มีใครรู้ครับ
แบบขี่ไหมล่ะ
ได้ไหมครับ300ครับ
อ่ะสี่คนละครึ่ง
400 400 400คนละครึ่งครับ
300ครับ
โอเคถือไม่มีตังค์เข้าใจอยู่
แตกหมดแตกหมด
ชุดก่อนมึงอ่ะ10,000ก็ปรับอ่ะ
บทที่เราบท
มึงค่อยต่อกันด้วย5,000ได้ไหมถามเลยดิ แล้วเบิ้ลได้ตอนมีอาวุธครับแล้วก็บัตรทางฟ้าเหมือนน่าจะอาทิตย์นึง
แค่ออกประเทศเข้าใหม่มันก็ได้
อะไรนะ
ออกประเทศเข้าใหม่ได้อยู่แต่มัน
ไม่ได้ออกประเทศไม่ได้
ไม่หายหรอ
ไม่หาย ชุดนี้มันคือเปลี่ยนคือเปลี่ยน
ได้ลงครับลงล่างครับลงล่างลงล่าง
อยู่ข้างล่างแล้วผมดักอยู่ผมดักอยู่ผมรออยู่
ไหนอ่ะ
สุดเลยครับเมื่อกี้ลงมาล่างสุดเลยนะ
โอ้ยสภาพรถกูไม่น่าพาใครไปไหนได้เลย
นี่เนี่ยตัวผมเนี่ย
ไปเลยนั่นอ่ะ
เอวอยู่ข้างหลังพวกคุณ
ผมคุย
ข้างหลังหลังพี่
โอเคโอเคครับโอเคครับเห็นละ
อาจจะละ
เพครับ นี่สกินหน่อยครับพี่
จะบี้ พูดถึงอย่างเงี้ยมันน่าจะ cut off ได้เนอะเพราะว่าเขาแบบไต่อย่างเงี้ยมันเราเสียเปรียบ
ขอบคุณครับพี่
เพลงปรับมันยังอ่ะพี่มันไปกดเล่นที่สอนอ่ะพี่ต้องปรับมันด้วยนะเงินอ่ะ
ตีข้างซ้ายเลยเดี๋ยวยิงตัวง่าย
โอเคเลย
อะไรนะ
พี่ต้องปรับมันด้วยนะมันไปกดเล่นที่สอนอแล้วมันเปลี่ยนชุดเองอ่ะอันนี้มันโดยตั้งใจอ่ะ
ตั้งใจเลยพี่ไม่ตั้งใจ
มันไปกดเปลี่ยนชุดเล่น
กดเปลี่ยนเลย
น่าเห็นนะเห็นนะเห็นนะ
เอาผมก็เอา
นู่นมาแล้วคนปรับมึงอ่ะ
ใส่ผมใส่ point แอดมินให้ ไตอินนะ เอาเท่าผมเนาะ เท่ามึงหลักอ่ะ
เย้ตัวผู้หญิงด้วย
แล้วมันอยู่ในหมวดไหนนะไอ้นั่น
อ่ะมันเริ่มแต่งให้เท่กว่าเดิมละดูดีดูดีดูดี
ไม่ที่ปากมันอยู่ไหนไม่รู้
คนนี้เขาเหลี่ยมนะเหลี่ยมยางไม่ต้องเลยให้ครับ
32สีแดงครับไล่อยู่ครับ
แยกตัวเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปไล่ที่อื่น
ไหนครับ
โอ้ยไม่ไหนวะ
กระชัยครับอยู่ไหมครับ
ครับผมว่าไงอยู่ครับ
ไอ ถ้าแตกสี่ยางอะเราไม่สามารถ cut off ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
เพราะว่า 32เพราะว่า32ถ้ามันแบบความเร็วได้ที่มันไต่หลุดเลยนะ
อ่าใช่ใช่มัน cut off ไม่ได้ครับตามขั้นตอนที่นี่มันไม่มี bump ไม่มี cut off ไปเลย ยกเว้นถ้าว่าเราไปจอดนิ่งๆแบบข้างหน้าเขาสักประมาณไฟแดงหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วเขามาชนเราเองอย่างเงี้ยอันนี้ได้
เอาข้างล่างเลย
แต่ถ้าเราแบบไปไอ้ cut off กระชั้นชิดไม่ได้ครับ
จะเก็บต่อไหมพี่จุดเก็บต่อไหม
กี่นาทีแล้ว
เลยแล้ว20 นาทีแล้ว
โอ้ย20แล้ว
30
เดี๋ยวใครว่างมาจุดเก็บด้วยนะเดี๋ยวไปเช็คให้ก่อนว่ามีคนเก็บเยอะไหม
หายครับหาย